อ่ะน้องโบ๊ทซีซั่นนี้ไม่เหงาแล้วเนาะ
ไม่เหงาแล้วครับ
ไม่เหงาแล้วมีน้องเจมมาเป็นคู
มีเจมส์แล้วไม่เหงาแล้ว
่เป็นไงครับเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกใน TharnType ซีซั่น2ครับ
ก็ มันเป็นสำหรับว่าเป็นอะไรที่ดีนะ
ใช่ครับ
แล้วก็สนุกด้วย กับเจมส์ก็ไม่ค่อยซีเรียสมาก
เออ
ใช่
สบายสบายเราสองคน
สบายสบายครับก็รู้สึกดีครับที่เหมือนแบบว่า cast ด้วยกันแล้วเหมือนแบบเข้ามาแล้วเจอโบ๊ทมันก็รู้สึกเหมือนแบบ มีอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้แล้วก็เข้ากันได้
คือไลฟ์สไตล์มันตรงกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่มีความใกล้เคียง
ทำให้การปรับตัวไม่ต้องยาก
ไม่ค่อยยาก
ใช่ใช่ครับ รู้สึกว่าแบบ พอเราเจอเขารู้สึกว่าเราสามารถสนิทกับเขาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ไม่น่ายากในการ ทำความรู้จักคนคนนี้หรือว่าจะพยายามเข้าหาคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเจมนี่เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกไหม
เรื่องแรกครับเรื่องแรกเลยครับ
กดดันไหมครับ
กดดันมากครับ
เออ
มากมากที่สุดเลยครับเพราะว่าในซีซั่นแรกเนี่ยผลตอบรับเนี่ยดีมากแล้วก็พวกพี่ๆนักแสดงเขาทำมาดีมาก
อืม
ผมก็เลยเหมือนแบบว่าต้องทำการบ้านให้เยอะกว่าเดิมแล้วก็ตั้งใจกับบทให้เยอะๆครับ
อย่างโบ๊ทเองมี
ใช่
train การแสดงยังไงให้กับตัวเจมบ้าง
คือบอกว่ารู้สึกว่าเจมส์เขาเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว เราอาจจะมีความแนะนำเรื่องประสบการณ์มากกว่าว่าแบบเฮ้ยเวลาออกกองอ่ะคำพูดนี้มันหมายความแบบนี้นะหรือว่าแบบเวลาพูดกับ เป็นแบบนี้บอกแบบนี้ก็คือเป็นแบบนี้นะเพราะว่าแบบเราถ่ายซีซั่นแรกมาแล้วอะไรอย่างงี้ ก็เลยอาจจะแนะนำได้ช่วงนี้มากกว่าเพราะโบก็ไม่ได้แบบเก่งเรื่องการแสดงอะไรแบบขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
ตัวของพี่เมย์บอกว่าขายของไว้เยอะมากว่าซีซั่นนี้เลิฟซีนเดือดมากคู่เราเดือดยังไงคะ
คู่เราอ่ะอยากจะบอกว่าเราจะไม่เหมือนคู่อื่นเนาะ
อ๋อ เอาเป็นว่านิยามคู่เราว่าอบอุ่นดังแสงแดดดีกว่า
ใช่คือคู่อื่นเขาอาจจะมีไฟร้อนแรงไงแต่ของเราจะไม่
เป็นเลิฟซีนแบบอบอุ่นเหรอ
อบอุ่นนะ
อบอุ่นยังไงดีกว่า
อ่า
มันพูดยากมากนะรู้สึกว่าคู่หมอขุนพลอีกเป็นอีกคู่หนึ่ง
ไม่ยังไม่บอก
คู่หมอขุนพลกับแชมป์เนี่ยเป็นอีกคู่หนึ่งที่แบบ ให้ความอบอุ่นกับทุกคนได้
ใช่ครับ
จะเป็นคู่ที่ไม่ค่อยเครียด
ถ้าจัดลำดับแต่ละคู่คู่เราอยู่ระดับไหน soft สุดหรือยังไง
ใช่เลยแล้ว
soft สุดเลยเหรอ
คือสมมุติถ้าสามคนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่มิว
ห้าระดับ
มีพี่มิวกราฟเขาแน่อยู่แล้วอาจจะเป็นต่อไปเป็นไฮไตเติ้ล
อ่า อ่า
ต่อไปก็เป็น
เฟิร์สจา
เฟิร์สจาอะไรอย่างนี้
เราอยู่สุดท้ายเลย
เราอาจจะไม่อยู่สุดท้ายแต่จะลงมาอีก นอกเหนือจากห้าอันดับเนี้ย
นี่ลงมาอีกเหรอ
ก็ถือว่าเป็นเลิฟซีนที่อบอุ่น
อบอุ่นครับอบอุ่น
<laughs> ใช่ครับ
แอบกดดันมากไหมครับผมกับการที่แบบว่าคนก็ต้องคาดหวังกระแสตรงนี้มาก
ส่วนตัวค่อนข้างกดดันแต่ว่าเป็นความรู้สึกที่เราสามารถจัดการได้เพราะเรารู้สึกว่าแบบ
ครับ
ในเมื่อเราทำเต็มที่แล้วจริงๆอ่ะมันก็คงไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้เราทำได้แล้วแหละ
อ่า ใช่
ๆต้องฟิตร่าง
แต่บอกว่า
ต้องฟิตร่างกายเพิ่มไหมครับเรา
ก็ของผมบทหมอนพล ในของพี่เมย์พี่เมย์ไม่ได้บอกให้ฟิตร่างกายเพิ่มหรืออะไรครับแต่ก็มีเหมือนแบบว่าออกกำลังกายบ้างวิ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เตรียมตัวพร้อมที่จะออกกองในหลายๆอาทิตย์หลายๆเดือนนะครับผม
เพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย
ใช่ครับ
ต้องซ้อมหุ่นไหมครับ
โอโบทนี่ซีซั่นนี้แทบไม่ได้มีเลยครับเพราะว่าหลังจากเราบวชเสร็จเงี้ยเราก็แบบการกินการออกกำลังกายของเราติดโควิดด้วยอีกเราแบบก็เลย
แสดงว่าแฟนคลับก็ต้องผิดหวังสิจะไม่ได้เห็นซีนแบบวิว
จะ
ทั้งสองคน
โอ้ย อันนี้
เอ
<laughs>
ออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ต้องรอดูแล้วกันครับต้อง
ต้องรอดูเพราะว่า
ไม่ใช่
รอดู
พี่เมย์ชอบแบบว่าหน้างาน
ใช่ครับ
ตลอด
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้อะ
ใช่ ใครจะไปรู้เนาะใครจะไปรู้
ใครจะไปรู้
ก็อยากให้ลองติดตามกันนะครับ
ใช่ครับ
เออแอบแบบว่าต้องทำการบ้านหนักขนาดไหนเราสองคน
ของผมกับโบ๊ทเหรอของผมกับโบ๊ทจะมีการตั้งแต่เวิร์กช็อปเลยครับ
อืม
มีการให้อัดคลิปเรื่อยๆตาม character ของเราคืออัดคลิปสมมุติว่าโบ๊ทเป็นคนทำอาหารผมเป็นหมอผมก็ต้อง research ข้อมูลโบ๊ทก็ต้อง research ข้อมูลเหมือนกันเกี่ยวกับอาหารแล้วก็อัดคลิปประมาณ5นาทีหรือ3นาทีส่งให้คุณครูที่สอน acting ครับ
ใช่
เตรียมมีแฮชแท็กเป็นของตัวของคู่เราหรือยัง
ยังเลยอะ
อยากเลย
ยังไม่มี
อยากต้องให้ทุกคนช่วยช่วยกันคิดหน่อยแล้ว
<laughs> เออแอบตื่นเต้นไหมจะมีแฮชแท็กขึ้นโทวิตครั้งแรกอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
เออ
<laughs> ทุกวันนี้ก็จะมีแค่โบ๊ท-เจมส์
โบ๊ทเจมส์โบ๊ทเจมส์
เออ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
มีแฟนๆคิดให้บ้างหรือยังตอนนี้
ยังเนาะ
ยังครับยังครับตอนนี้ยังฮะ
แต่แอบลุ้นนะ
ยัง
แต่ลุ้นนะ
ครับลุ้นครับ
แอบลุ้นไหมคาดหวังกับกระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
ก็ ผมค่อนข้างมองว่าด้วยความที่ฐานแฟนคลับของซีซั่นหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วเราก็
อืม
ค่อนข้างจะมองว่าแบบซีรีส์ทางซีรีส์ซีซั่นสองเนี่ยน่าจะมีผลตอบรับที่อย่างน้อยก็น่าจะอยู่ในระดับที่โอเคเนาะ
ใช่ครับน่าจะอยู่ในระดับที่โอเคแล้วก็ได้ผลการตอบรับดี
อืม
ดีดีดีแน่นอนครับผมคิดว่าเพราะว่าทุกคนเนี่ยนักแสดงทุกคนในกองก็ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่
ใช่ ใช่เต็มที่รวมถึงพี่เมย์แล้วก็ผู้กำกับด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนเต็มที่มาก
ฝากเลยครับทางช่องวัน31
ได้เลยครับก็ฝากซีรีส์ TharnType The Series ซีซั่น2ด้วยนะครับทางช่องวัน31นะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเวลาถ้ามีอัปเดตเราจะแจ้งอีกทีนะครับ